สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ที่เรามาอยู่ที่เวียดนามเนาะวันนี้จริงๆก็เป็นวันที่เราพักผ่อนเนาะก็มีลูกเต๋ากับแพรรี่นะคะ ก็ไปดูบอลกับมาดามโอมนะคะ ที่อีกสนามหนึ่งแต่ว่าจัดนะคะกับพี่นุ่นแล้วก็บาลอนนะคะ ตรงนี้ก็ มาหาเที่ยวหากินอาหารเวียดนามเพราะยังกินได้ไม่ครบทุกอย่างเลย วันนี้เราก็เลยมาที่ห้างลอตเต้มาร์ทนะคะ แล้วก็มาที่ร้าน 37 Street นะไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมแล้วก็สั่งอาหารมาจำนวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรมากินบ้าง เครื่องดื่มวันนี้จะก็สั่งเป็นน้ำแตงโมอะไรสักอย่างแต่ยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวขอชิมก่อนละกัน เพราะว่าเมนูอ่ะมันเป็นภาษาเวียดนามเลยนะคะ
คือไม่ได้คนมัน มันนอนก้น
ใช่ไม่ได้คน
ที่เหมือนจะดูดน้ำเชื่อมเข้าไปหมดนะ
แต่ ไม่รู้เราพี่ดูดน้ำเชื่อมไปจริงเหรอไง
ใช่เมื่อกี้มันแบบพุชเข้าไปเลย
แตงโมตกไป2 ชิ้น ลาก่อนแตงโม มันไม่ใช่แตงโมโยเกิร์ตอะมันนมแตงโม
นมเหรอ
มันคือนมแตงโมอร่อยดีทุกคน แล้วก็เราสั่งหอยที่เคยเห็นใน TikTok นะคะ มาแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หน้าตาเหมือนใน TikTok นะ แต่เดี๋ยวจะยกมาให้ดูก่อน นี่นะคะ มัน feel ประมาณเหมือนหอยจูบบ้านเราแต่มันตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยทุกคนดูอันนี้ใหญ่มากหอยจูบ
ไอ้บอลรู้จักไหม
บอลรู้จักหอยจูบปะมันคือหอยเชอรี่หรอ
ไม่รู้ไม่รู้จักหอยเชอรี่ก็ไม่เคยกิน
มันคือหอยอะไรไม่รู้แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนผัดกระเทียม
ใครรู้ก็บอกที
ถ้าใครรู้จักหอยนี้ก็บอกทีนะคะ
อืม
น้ำจิ้มก็ยังไม่ได้ชิม แบบนี้ขอชิมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะเป็นตะไคร้พริก น้ำปลาหวานใส่ตะไคร้
อื ม
หอย เต้าหู้กินได้ไหมบอสกินเต้าหู้ได้ปะ
กินเป็นไหม
แล้วก็น่าจะใช้มือเลยแล้วเขาก็จะมีไม้เสียบนะคะ มาให้เราด้วยบอสลองเลย
อันนี้คู่กับอัน
เราก็จะจิ้มเนื้อหอยขึ้นมาเราลองชิมแบบยังไม่ใส่น้ำจิ้มไหม ลองแบบยังไม่ใส่น้ำจิ้ม หอยหยด กินเฉยๆก็อร่อยเดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้มดูตัวใหญ่ๆขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มนะคะจิ้มอย่างนี้เลยนะบอสลองจิ้มไหม จิ้มน้ำจิ้มกินง่าย แต่พี่ชอบแบบไม่จิ้มมันหอมเลย จานต่อมานะคะที่เราสั่งมามันคือ จำชื่อเมนูไม่ได้ <laughs> มันเป็นชื่อ แต่มันไม่ใช่บ้านแจ๋วอ่ะมันคือแบบอะไรสักอย่าง ตรงนี้มันก็จะมีขนมจีนอ่ะเดี๋ยวเอาพี่วางไว้ข้างล่างนะ มันหนักมากทุกคนจานเดี๋ยวทำจานเขาตกแล้วอดกินทำไมข้างล่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เห็นว่าเป็นเมื่อกี้พี่นุ่นชิมละมันจะเป็นน้ำกะปิแล้วก็จะมีกะปิอันนี้ใบอะไรไม่รู้อ่ะ
เมื่อวาน อืม
แล้วก็อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ อันนี้เป็น เต้าหู้ทอดแล้วก็เส้นขนมจีนนะเอ้ยแล้วบ้านแถวเรามาแล้วทุกคนอันนี้เลยที่อยากกินมากว้าว อันนี้นะคะเป็นหน้าตาของปั้นแต๋วนะก็จะมีแผ่นแบบเขาเรียกว่าแผ่นอะไรนะพี่นุ่นที่แบบเอาไว้กินแผ่นแหนมเนืองอะทุกคน
แข่งปอเปี๊ยะเหรอ
แล้วก็ผักนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านแซว
ที่นี่เขาไม่มีแบบนี้ไงน้ำอ่ะ
ไม่มีน้ำให้เหรอ ปกติเรากินที่บ้านเราจะจุ่มน้ำใช่ไหมไอ้แผ่น
ใช่แต่มันบางกว่าที่บ้านเรานะ
กระดาษกินไม่เป็นทุกคนเราก็ต้อง ลองดู มากันแบบมั่วๆนะคะ
อืม
อันนี้นะคะด้านในเนี่ยก็จะมีหมู3ชั้นนะคะมีกุ้งนะแล้วก็มี ถั่วงอกผัดนะคะในนี้เนาะซึ่งบอสไม่กินผักบอสก็กินแค่กุ้งกับหมูก็พอ มีหรือเปล่า มันกินอย่างนี้หรือเปล่า
จิ้มยังจิ้มยัง
เหมือนกินกระดาษ
work ไหม
work อยู่
เห็นไหมน่าจะยกขึ้นมาเป็นคู่แต่มันไม่มา
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่เราสั่งมานะทุกคนมันคือเมนูเดียวกับอันนี้แต่ว่าเป็นแบบผัดใส่หมูใส่ไข่มันก็จะเป็น feel คล้ายๆกับผัดไทยบ้านเราจะเป็นเส้นขนมจีนหรือถ้าเป็นที่เชียงใหม่มันก็จะเป็นผัดขนมเส้นผัดขนมจีนสีดำๆมันนั้นนะทุกคน คล้ายๆกันแต่เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน เมนูเส้นบอสมันชอบกินแบบเส้นๆที่ว่าจานเนี้ยบอสกินคนเดียวหมด
ที่ใจไม่ตรวจตาเลย
ถ้าลองนะ มันมีกลิ่นอาจจะกะปิหรืออะไรสักอย่างอยู่ในนั้นด้วย บอสเอาหมดเลย
เหมือนน้ำปลาร้าเหรอ
ชิมไปชิมมาปลาร้า ไม่รู้อ่ะมัน
ก็เป็นไปได้นะ
ก็เป็นไปได้ เราไม่ใช่สายปลาร้าหรือสายกะปิจ๋าๆ เด็ดจริง เดี๋ยวเราคิดเงินก่อน หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะทานอาหารเวียดนามเสร็จวันนี้จัดก็แวะไปที่โรงแรมนะคะไปคุยกับโค้ชมานิดนึงเนาะก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมที่จะแข่งต่อในวันพรุ่งนี้นะคะตอนนี้จัดก็กลับมาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ช่วงที่จัดไม่ได้อยู่ที่ไทยอ่ะจริงๆของในเกมเข้ามาเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยไหนๆวันนี้ก็ว่างนะคะก็เลยจะลองมาเช็คดวงที่เวียดนามดูไม่รู้ว่ามาสุ่มของถึงประเทศเวียดนามขนาดนี้เนี่ยจัดจะดวงดีบ้างหรือเปล่าอย่างแรกเลยนะที่จะมาสุ่มนะคะนี่เดี๋ยวเรากดไปที่ Lucky Royale ก่อนเห็นว่าชุดในตู้ EVO มาใหม่นะคะมีสุ่ม 8 ทีด้วยอ่ะคือน่าจะเหมาหลายอย่างอยู่นะวันนี้ร้านค้าโมโคอันนี้ไม่เอาเนาะมีแล้ว น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นท่าทาง World Series Price นะคะอันนี้เป็นท่า ถือคิดคู่นะแล้วก็ยิงนะคะกระทะบูย่าอันนี้นะเอ้ยอันนี้คุ้นๆเหมือนจะมีแล้วปะกระทะบูย่าไม่แน่ใจเหมือนจะมีละแต่คุ้นๆเดี๋ยวเรากดตู้สุ่ม8ทีอันนี้ก่อนเลยละกันนะคะทุกคนตู้สุ่ม8ทีอันนี้นะเดี๋ยวจะกดเลยเนาะมาดูกันว่าวันนี้จะดวงดีหรือเปล่านะคะมาอยู่ถึงตั้งเวียดนามนะคะตึ๊ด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  ลืมเปิดเสียง เรียบร้อยได้หมาชิบะสุ่ม29เพชร เรียบร้อยเกลือดูจากทรงแล้วอยู่เวียดนามก็ไม่น่าต่างจากไทยนะน่าจะเกลือพอๆกัน อ๋อเกลือจ้า ตามนั้นค่ะทุกคนไล่เรียงมาทีละอันเลยเขา เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสวยทุกคนได้แล้วดีอะยังดีที่ไม่ได้เหมาตู้โอเคเราได้ท่ามาแล้วนะคะเดี๋ยวขอไปเช็คกระทะก่อนกระทะเหมือนจะมีแล้วนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กระทะบูย่างั้นเหรอฉันมียังมีแล้วนะคะงั้นเราก็ไม่ต้องกดต่อแล้วทุกคน แล้วก็อันนี้มาเดี๋ยวมาสุ่มต่อน่าจะเป็นของใน นี่เลยตู้สุ่ม EVO นะคะตรงนี้ ว้าวแล้วคือเซต EVO อ่ะดันเข้ามาในวันที่จัดอยู่เวียดนาม ซึ่งวันนี้เรามีหินแปลงร่างนะคะทั้งหมด2อันเนาะเราจะต้องใช้หินแปลงร่างทั้งหมด7บวก5เป็น12 12บวก8เป็นเท่าไหร่20เราต้องกดมาให้ได้18อันนะบูปินไม่นับนะเพราะว่ายังไงเราก็ได้อยู่ละชุดนี้นี่น่าจะใส่ได้แค่ของผู้ชายนะคะทุกคนน่าจะนะเหมือนจะได้แต่ของผู้ชายด้วยเพราะมันมีแต่แบบของเซตตัวละครชายไม่ได้นะเดี๋ยวเราขอลองกดดูก่อนแล้วกันเนาะตึ๊ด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  มาเดี๋ยวเอาตั๋วฟรีก่อนละกันสุ่มตั๋วฟรี5ครั้ง เกลือ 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 <laughs> ของฟรีไม่มีแม้แต่บูปินหรืออะไรมาสักแอะเลยค่ะทุกคน ไม่มีเลยเหรอมาได้เวลาเสียเพชรละ สวย ฟ้ามาแต่ไกล สวย ไม่ได้ เฮ้ยทุกคนมันเกินไปเพราะว่าอยู่เวียดนามรู้สึกว่าเกลือกว่าอยู่ไทยนะ ไม่ได้เลยดูดิ เฮ้ยเกิน เกินไปปะเนี่ย อุ๊ยได้ละน่าจะ บูปิน ไงบูปินจริงด้วย โอ้โห กดมาหมดไปเป็นพันนะคะได้บูปินมาอันเดียว โอ้โห วันนี้พี่ว่าอุ๊ยได้บูปินมาอีกอันหนึ่งละแต่เราอยากได้หินแปลงร่างอะเราต้องการ20อันอะ ไม่เป็นไรเราได้นี้มาอันหนึ่งละเราก็จะเหลืออีก17อัน อุ๊ยได้มาแล้ว1อันสวย สวยเริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มมาแล้วได้5อันละค่ะอีก15อัน บูปินเพิ่มอีก1อันละครับมาดิ เฮ้ยบูปินกับอันนี้ปะเนี่ย บูปิน2ใบเหรอ ถามว่าดวงดีไหมมันก็จัดอยู่ในแบบดวงดีนะแต่ว่าหินแปลงร่างเราอยากได้มากกว่า หินแปลงร่างเราเป็นแบบเราเป็นพวกได้หินแปลงร่างยากอะตั้งแต่ไหนแต่ไรหรอ สวยเอ้ยได้ทั้งบูปินแล้วก็ได้ทั้งหินแปลงร่างเลยค่ะทุกคนดูดิเอ้ยดวงดีว่ะดวงดีว่ะ ได้อยู่ โอ้โหสวย บัตรสร้างห้องก็น่าจะได้เยอะเหมือนกันนะรอบนี้ แล้วอะไรคือการที่ได้บูปินรัวๆค่ะทุกคน โอ้โห บูปินอะได้มาเป็น10แล้วค่ะแต่ว่าหินแปลงร่างได้มาแค่6อันเอง มาดิ โอ้โห จะร้องไห้ EXP 2ใบ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบอุ้ยหินแปลงร่างมา1อันละ หุยหินแปลงร่าง2อันสวยสวยสวยเหลืออีกแค่11อันเองทุกคน หินแปลงร่าง11อันนะคะ สวยอ่ะบูปินนี่หว่า พอ สวย บูปินปะอุ้ยบูปิน1อันหินแปลงร่าง1อันสวยสวยสวยถือว่าเลิศ สักพักหนึ่งก็เกลือ ฟ้าฟ้าเหลืองเหลืองเนี่ยมาเลยเหลืองเหลืองนี่ไม่ใช่อะไรนะได้โก นั่นไง สวยหินแปลงร่างมาอีก1แล้วค่ะขาดอีก9อัน บูปินมาอีกแล้วครับมาอีก1ใบ สวยหินแปลงร่าง1อัน สวยบูปินมาว่ะเริ่มมารัวๆทุกคนอย่าแผ่วอย่าแผ่วกดต่อครับกดต่อ บูปินน่าจะได้สัก20เกิน20ใบอะดูจากทรงละ อะไรคือการที่บูปินมันมารัวๆคะ และหินแปลงร่างพี่อะบูปินมันมาทุกรอบเลยอะ เอาดิ อ่ะ20ใบละหินแปลงร่าง12ให้เลยเฮ้ยมาละ13หินแปลงร่างเริ่มมาละ อ๋อ อ๋อฮอสวย21ใบละบูปินพี่ถึง30ไหมนะถึงแน่เลยอะ จริงน่าจะถึง30ใบรอบเนี้ย โอ้โห โคตรฟ้าโคตรจะเกลือ สวย มา กดต่อรัวๆเลยค่ะทุกคนแบบไม่ต้องแผ่ว22ใบแล้วครับตอนนี้ หมดเป็นหมื่นเพชรทุกรอบเลยอะ23ใบแล้วอะมาดิ หินแปลงร่างอีกแค่5อันอะ อ่ะให้ทุกคนเดาเล่นๆนะ ระหว่างหินแปลงร่างครบ20กับบูปินครบ30ระหว่างหินแปลงร่างกับบูปินอันไหนจะครบก่อน พี่ว่าบูปินว่ะดูจากทรง อุ้ยหินแปลงร่างมาหินแปลงร่างเหลือแค่4อุ้ยหินแปลงร่างอุ้ยเหมือนประชดพี่แหละ หินแปลงร่างเหลือแค่3นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีกนิดเดียวทุกคนอีก1อัน มันประชดพี่ปะวะ พอพี่เดาว่าเป็นบูปินปุ๊บคือหินแปลงร่างมันออกมารัวๆเลยอะไอตอนอยากได้หินแปลงร่างมันไม่มาเลยอะทุกคน แปลกๆนะพี่ว่าแปลกๆเดี๋ยวเรามาแลกชุดกันเลยละกันทุกคนอ่ะแลกชุดแรกเลยชุดแรกเนี่ยจะใช้อยู่ทั้งหมดหินแปลงร่าง7อันนะคะบูปิน3อันเนาะไม่รู้เอาบูปินมาทำไมเยอะแยะนะคะ ตืดได้ละ1ชุด น่าจะใส่ได้แค่ของผู้ชายนะชุดที่2นะคะสีฟ้าอันนี้นะคะใช้ หินแปลงร่าง5อันนะบูปิน2อันนะเรียบร้อยน่ารัก แล้วก็อันนี้เป็นสีออกแดงๆส้มๆนะคะอ๋อแดงดำแดงดำนี้ใช้หินแปลงร่าง5บูปิน2นะทุกคน เรียบร้อยแล้วก็ชุดสุดท้ายนะคะเป็นชุดที่ใช้ของน้อยที่สุดนะใช้หินแปลงร่าง3นะคะแล้วก็บูปินอีก1นะคะแล้วบูปินของเรานะคะเหลืออีก15อันค่ะเอาไปทำอะไร แลกรอบหน้าบูปินก็เหลืออยู่ดีนะคะ เหลืออยู่ดีไม่เป็นไรถือว่าเราได้ของที่เราอยากจะได้ครบหมดละเนาะอุ๊ยชุดไวกิ้งอันนี้มีแล้วนี่หว่ามันมีกิจกรรมอื่นมาอีกไหมที่พี่ยังไม่ได้ของ ขอเช็คก่อนนะ ตืดตืดตืดอันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้วไปกดมาแล้วอันนี้มีแล้วอันนี้มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว สวยถือว่ารอดกิจกรรมแคมป์เก็บตัวนักแข่งเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแคมป์เก็บตัวนักแข่งอยากได้แอร์วอร์ดอ่ะไม่มีกระสุนเอาออกไปไม่เอากิจกรรมนี้ตืดตืดตืด ตืด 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 อุ้ยเติม คร่าวๆนะคะสำหรับใน Freefire ก็มีของอัปเดตประมาณนี้เนาะก็ลองเข้าไปดูกันเอาเองเนาะพี่อาจจะทำคลิปให้ดูช้านิดนึงนะคะขอโทษด้วยเพราะตอนนี้พี่ยังอยู่ที่เวียดนามอยู่นะคะยังไม่กลับเนาะก็จะบินกลับไทยในวันที่16นะเราอาจจะได้เจอกันใน live stream อาจจะวันที่17หรือ18ต้องดูก่อนนะคะถ้าไหววันที่17เราก็จะเจอกันแต่ถ้าไม่ไหวก็วันที่18โน่นนะเนาะ18 19น่าจะเจอกันเนาะส่วนวันพรุ่งนี้หรือว่าคลิปหน้าเนี่ย พี่ก็จะออกไปหาอะไรทานนั่นแหละก็คงจะหาเป็นอาหารเวียดนามนั่นแหละค่ะทานเพราะรอบนี้ไปอ่ะก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไกลเนาะเพราะว่าเวลาค่อนข้างมีจำกัดนะคะต้องไปดูในส่วนของตัวนักกีฬาด้วยนะคะว่าต้องการอะไรค่ะหรืออะไรหรือเปล่าแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายและ7เกมสุดท้ายของการแข่งขันนะคะ Freefire เนาะจะตัดสินแล้วว่าทีมไทยของเราทั้ง2ทีมเนี่ยจะได้กี่เหรียญกลับบ้านนะคะจะได้แบบเหรียญทองเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงอันนี้ก็ต้องรอดูเลยนะคะก็ฝากเชียร์ทีมไทยของเราด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ